นะครับ เพิ่มความหวานนะครับผมน้ำตาลในเลือดหวานมากแล้ว เพราะว่าความรักพี่ไปหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้อะไรนะฮะ จริงๆแล้วให้ทายว่าเมื่อวานผมนอนกี่โมงครับ ผิดครับ ขอบคุณมากครับตี 4เกือบตี 5นะครับเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าดิวขึ้นมาก่อนมาสงสาร มา ไม่ใช่ว่าไม่อยากนอนนะครับกลับบ้านไปอาบน้ำสระผมทุกอย่างแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่หนักที่สุดก็คือการจัดของจากแฟนคลับนะครับเพราะเยอะมากนะครับเราก็ต้องมานั่งดูอะไรเป็นของสดอะไรเป็นของไม่สดบ้าง เอ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่าในห้องนะครับมีปัญหาแน่อ่ะดิวมา
เขาสงสัยอะไรวะพี่
เขามองหน้าดิวแล้วก็บอกว่า พี่ดิวจะ
นี่เดี๋ยวผมรู้แล้วผมว่าพี่พูดต่อแล้วพี่พูดตรงเนี้ยพี่พูดตรงเนี้ยพี่พูดตรงเนี้ย เหมือนเด็กถามว่าเมื่อไหร่จะหยุด
ถึงขั้นมีสะบดเลยทีเดียว
โอ้ เรา
ล่าสุดดิวบอกว่าดิวมีความตั้งใจ
เล่น
พี่ก็มีความตั้งใจเราตกลงกันไว้ว่ายังไง
ฮะ ฮะ
ไม่ตอนนี้เรามีสัญญากันอยู่นะครับ
อ๋อ
สัญญาใจ นะครับ ไม่ใช่ ในการทำงานนะครับในการทำงานเรามีดีลกันอยู่นะครับ
ต้องจากกันไปแล้วไกลกันแล้ว
ไม่ใช่นะครับคือตอนนี้พวกเรามีโปรเจกต์ลับกันอยู่นะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่าจะไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไรนะครับ
คุณผู้ชมครับ โปรเจกต์ลับนี้
ครับ
คุยกันตั้งแต่รถตู้แล้วเฮ้ยอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะตัวเองเป็นคนพูดเองว่าอย่าบอกใครนะเฮ้ยจุอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ไม่ มันยังไม่ได้บอกไงก็ให้เขาตื่นเต้นไปก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วถึงเวลาวันจริงๆที่เราทำออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะตกใจ
โอ้ นะ
ตกใจแน่
ตื่นเต้นกันสงัดเชียวดูสิ อะไรครับ
พิธีกรครับ ให้ผมพูดต่อใช่ไหม ประกาศครับประกาศ พูดจอดรถไม่ใช่
ประกาศ ไปข้างนอกไปข้างนอก
เดี๋ยว
ประกาศจาก
จะร่างทรงให้ประกาศ
ประกาศจากกองอำนวยที่การ รถทะเบียนกง4699ยี่ห้อ Honda ไม่ได้ปิดไฟหน้ารถ กรุณาไปปิดไฟหน้ารถด้วย เปลืองไฟ
เราไปยุ่งอะไรกับไฟเขาวะ
ไม่รู้ว่าให้พูดอ่ะ เอาให้พ่อติ๊บ
เหรอ จริงเหรอครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
จริงๆจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่อยากติดนะครับแต่เขาไฟแรงจัดมาก
จริงๆนี่แบตเตอรี่นี่
ครับ
SB เอาไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ครับเป็นชาร์จไฟอันนี้คือเป็นแฟนคลับของดิวใช่ไหมเป็น
ครับผม ใช่ครับผมอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ไฟรับจากดิวเลยนะครับ
มือถือกำลังแบตหมดเลยขอเสียบชาร์จหน่อยสิ
เจ๋งว่ะคิดได้ไงวะ โอเคซื้อไหมซื้อไหม
เสียบได้ทุกคนเลยตรงนี้ไฟแรง
พี่แคทครับ พี่แคทครับมาเถอะครับ ผมว่ามัน อ๋อมีเพลงรับคู่ด้วยว่ะ
คือนี้ไงเราก็นั่งข้างล่างเมื่อไหร่น้องจะร้องเพลง
โอ้ ประกาศประกาศประกาศ
ก็ไม่ใช่พี่ไม่อยากขึ้นเวทีน้อง